สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาพบกันอีกเช่นเคยนะคะ ต้องบอกเลยค่ะว่าในปัจจุบันนี้การขายออนไลน์เป็นที่นิยมและมาแรงอย่างมากเลยละค่ะ และยังเป็นช่องทางที่มีให้เลือกทำได้หลากหลายรูปแบบเหลือเกินนะคะ ซึ่งวันนี้มิโซเตะจะขอแชร์เกี่ยวกับประเภทของสินค้า และประเภทของการขาย เราจะเริ่มขายอะไร และขายในรูปแบบไหนตามมิโซเตะมาดูกันค่ะ สำหรับเนื้อหาที่เราจะแชร์ในวันนี้มิโซเตะอยากจะให้ทุกคนเข้าใจกันก่อนค่ะว่าสินค้าที่เราจะนำมาขายในรูปแบบของออนไลน์เนี่ยนะคะ มันไม่ได้มีแค่สิ่งของเป็นชิ้น หรือวัตถุที่เราจับต้องได้เท่านั้นค่ะ และเพื่อให้เพื่อนๆเนี่ยเข้าใจง่ายขึ้นนะคะมิโซเตะอยากจะขอแบ่งประเภทของสินค้าออกเป็น2ประเภทใหญ่ๆค่ะ เพื่อให้ทุกคนเห็นภาพได้ชัดเจนขึ้นสินค้าประเภทแรกนะคะที่เราจะพูดถึงเนี่ยก็คือสินค้าที่เป็นวัตถุจับต้องได้ หรือว่าสิ่งของต่างๆค่ะที่เราเนี่ยคุ้นชินกันดีอยู่แล้ว มันมีอะไรบ้างยกตัวอย่างเช่น เสื้อผ้าค่ะ สิ่งของโต๊ะ เก้าอี้ ตู้เตียง รวมไปถึงสัตว์เลี้ยง และก็อาหาร หรืออื่นๆอีกมากมายเลยค่ะที่เราเนี่ยจับต้องได้ สิ่งเหล่านี้คือสินค้าประเภทที่1ค่ะ ส่วนสินค้าประเภทที่2นะคะก็คือสินค้าที่เป็นข้อมูลดิจิตอลค่ะหรือสินค้าที่เราเนี่ยจับต้องไม่ได้ ซึ่งเจ้าสินค้าประเภทนี้นะคะ ต้องบอกเลยว่าน่าสนใจมากๆเลยค่ะทุกคน แต่บางคนเนี่ยอาจจะยังไม่เคยได้ยินหรือคุ้นชินกับมันมาก่อนนะคะ ซึ่งมิโซเตะจะขอยกตัวอย่างง่ายๆอย่างนี้ค่ะ ยกตัวอย่างเช่นหนังสือออนไลน์ คอร์สสอนออนไลน์ที่ต้องบอกเลยว่าตอนนี้เป็นที่นิยมอย่างมากเลยล่ะค่ะ รวมไปถึงพวกเพลง MP3 นะคะ แล้วก็ภาพถ่ายดิจิตอลที่เราเนี่ยเห็นได้ตามเพจ Facebook ต่างๆเลย ซึ่งสินค้าประเภทนี้นะคะ มันจะมีข้อได้เปรียบในตัวของสินค้าเองค่ะ เพราะว่าสามารถทำก๊อปปี้ขายได้อย่างไม่จำกัดเลยเพื่อนๆลองนึกดูง่ายๆนะคะ ถ้าวันนี้เราลองเริ่มเขียนหนังสือออนไลน์ โดยทำขายในรูปแบบของไฟล์ PDF ขึ้นมา 1 ต้นฉบับค่ะ คุณก็จะสามารถ Copy ทำซ้ำๆได้ เพื่อขายส่งให้กับลูกค้าได้อย่างไม่จำกัด โดยที่ต้นทุนสินค้านะคะยังคงเท่าเดิม แต่กลับกันนะคะ ถ้าเราเนี่ยเลือกขายหนังสือเป็นเล่มในรูปแบบของวัตถุที่จับต้องได้เนี่ย เราต้องส่งไฟล์ PDF ออกไปที่โรงพิมพ์ เพื่อตีพิมพ์ออกมาเป็นหนังสือ1เล่ม ทำหน้าปกให้สวยงามน่าดึงดูด ดังนั้นต้นทุนสินค้าของเราจึงเพิ่มขึ้นค่ะ ในแต่ละเล่มที่เราเนี่ยตีพิมพ์ออกไป แต่ก็ใช่ว่าสินค้าดิจิตอลเนี่ยมันจะไม่มีข้อเสีย เพราะในเมื่อถ้าสินค้าเนี้ยสามารถทำ Copy ได้ มันจึงเกิดการ Copy หรือว่าเลียนแบบแจกจ่ายกันได้อย่างฟรีๆเลยล่ะค่ะและทำได้ง่ายภายในแค่ไม่กี่วิเองเช่นกัน ดังนั้นค่ะการที่เราจะเลือกขายสินค้าประเภทไหนก็ตามเนี่ยนะคะ มันขึ้นอยู่กับความเหมาะสมของตัวสินค้าเองด้วยค่ะ เพราะว่าถ้าหากสินค้าของเราเป็นอาหาร หรือเป็นเสื้อผ้าเนี่ย เราก็ไม่สามารถทำขายในรูปแบบของสินค้าดิจิทัลได้อย่างแน่นอนค่ะ ซึ่งสินค้ามันก็มีให้เลือกมากมายเลยใช่ไหมคะ และสินค้าบางประเภทก็สามารถทำขายได้ทั้ง2รูปแบบ อย่างเช่นวิดีโอคอร์สสอนให้ความรู้ค่ะ ที่เราสามารถทำขายได้ในข้อมูลแบบดิจิตอลหรือจะขายแบบบันทึกวิดีโอข้อมูลลงแผ่นซีดีเป็นวัตถุจับต้องได้แล้วส่งเป็นพัสดุให้กับคุณลูกค้าเช่นกัน ซึ่งทั้งหมดนี้นะคะก็ขึ้นอยู่กับการวางแผนการตลาดและกลุ่มเป้าหมายลูกค้าของแต่ละคนนั่นเองค่ะและนอกจากประเภทของสินค้าที่เราจะขายแล้วเนี่ยนะคะ สิ่งจำเป็นที่เราจะต้องรู้ต่อไปเลยก็คือประเภทของการขายค่ะ ซึ่งมิโซเตะถือว่ามันเป็นหัวใจสำคัญเลยนะคะในการขาย ซึ่งเราจะขอแบ่งออกเป็น 3 รูปแบบค่ะ แบบที่1เนี่ยนะคะก็คือการขายแบบสต็อกสินค้า ซึ่งเป็นรูปแบบการขายที่หลายคนเนี่ยเลือกใช้ และมีโอกาสในการขายได้สูงมาก เพราะอะไรคะเพราะว่าเรามีสินค้าพร้อมส่งทันทีเมื่อลูกค้าเนี่ยสั่งซื้อเข้ามา และข้อดีของการขายในรูปแบบนี้นะคะ ก็คือเรามักจะปิดการขายได้อย่างรวดเร็วเลยล่ะค่ะ และควบคุมได้ทั้งระบบตัวสินค้า จนถึงระบบการขนส่ง เนื่องจากว่าเราเนี่ยสามารถตรวจสอบสินค้าก่อนส่งได้ และเลือกใช้บริการขนส่งเพื่อควบคุมระยะเวลาการจัดส่งให้ถึงมือลูกค้าได้ด้วย แต่ในเมื่อมันมีข้อดีอะค่ะทุกคน มันย่อมมีข้อเสียเหมือนกัน หากเราเนี่ยนะคะบริหารจัดการระบบสต็อกได้ไม่ดีเท่าที่ควร มันก็จะเกิดปัญหาตามมาหลายอย่างเลยล่ะค่ะ อย่างที่มิโซเตะเคยเจอเนี่ยนะคะ ก็คือสินค้าเนี่ยค้างอยู่ในสต็อกค่ะ ซึ่งเป็นปัญหายอดฮิตมากๆ เนื่องจากสินค้านั้นๆเนี่ยนะคะ อาจจะไม่เป็นที่ต้องการของตลาด ขายไม่ได้ขายไม่ออก จนทำให้ทุนของเราเนี่ยนะคะ จมไปอยู่กับสินค้าในสต็อกหรือในบางกรณีค่ะ เกิดมีสินค้าหาย เพราะเกิดจากความผิดพลาดของระบบสต็อก หรือแม้แต่ตัวพนักงานเอง ซึ่งมันก็เป็นข้อที่ควรระวังมากๆเลยนะคะ ถัดมานะคะก็จะเป็นประเภทของการขายในรูปแบบที่2ค่ะ ก็คือการขายแบบพ่อค้าคนกลางหรือนายหน้า เรามักจะเคยได้ยินอาชีพนี้ค่ะ นายหน้าขายบ้าน ขายที่ดิน หรือว่าอสังหาต่างๆ หรือแม้แต่ตัวแทนสินค้าออนไลน์ ซึ่งเขาก็จะเรียกระบบนี้กันว่า Affiliate หลายคนเนี่ยอาจจะไม่เคยทราบและไม่เคยได้ยินชื่อนี้มาก่อนใช่ไหมคะ แต่ระบบการขายแบบนี้เป็นที่นิยมกันทั่วโลกเลยล่ะค่ะ อย่างเช่น Amazon Affiliate แต่ถ้าสำหรับของไทยเนี่ยนะคะ ที่เรารู้จักกันเลยก็คือ Lazada Affiliate ค่ะ ซึ่งรายได้จากระบบการขายประเภทนี้เนี่ยนะคะ มันก็คือค่าคอมมิชชั่นค่ะ จากการขายสินค้านั้นๆ ซึ่งข้อดีเลยก็คือเราเนี่ยนะคะไม่ต้องสต็อกสินค้าที่จะขายเอาไว้เลยค่ะ ตัดปัญหาเรื่องสินค้าค้างในสต็อกออกไปได้เลย แค่เราเนี่ยนะคะปิดการขายให้กับเจ้าของสินค้าในนามของเราก็พอค่ะ แต่กว่าจะปิดการขายได้เนี่ยนะคะ เรียกได้ว่ายากเลยทีเดียว ซึ่งถือเป็นข้อเสียมากๆเลยล่ะค่ะ เพราะว่าถ้าหากลูกค้าเนี่ยนะคะ เขารู้ว่าเราเป็นนายหน้า เขาก็มักจะไม่อยากซื้อสินค้ากับเราค่ะ เพราะเขาเชื่อว่าสินค้าของเราเนี่ยจะมีราคาแพงกว่าเจ้าของ ดังนั้นเนี่ยเขาก็เลยเลือกที่จะซื้อสินค้ากับเจ้าของหรือต้นทางเองโดยตรง มิโซเตะก็เลยอยากจะแนะนำทางออกให้กับเพื่อนๆนะคะ ก็คือถ้าเราขายสินค้าแบบนี้ค่ะ มิโซเตะอยากจะให้คุณเนี่ยสร้างคุณค่าและก็ให้ประโยชน์กับลูกค้าให้ได้มากที่สุด ให้เขาเชื่อว่าถ้าเขาซื้อสินค้าผ่านเราแล้วเนี่ยเขาจะได้รับประโยชน์ ซึ่งการขายประเภทนี้นะคะ ค่าคอมมิชชั่นเนี่ยจะถูกกำหนดและ fix ตายตัวจากเจ้าของสินค้าเลย หรือระบบการขายนั้นๆเนี่ยคุณไม่สามารถกำหนดราคาตามความพึงพอใจของตัวเองได้เลยค่ะและก็มาถึงรูปแบบการขายประเภทสุดท้ายแล้วนะคะ คือการขายแบบไม่สต็อกสินค้าค่ะ ต้องบอกเลยว่าการขายแบบนี้มาแรงมากๆ และเป็นที่นิยมมากในไทยนะคะ ซึ่งการขายแบบไม่สต็อกสินค้าเนี่ยจะแบ่งออกเป็น 2 รูปแบบดังนี้ค่ะ แบบที่1นะคะก็คือการขายแบบ Pre order สินค้า คือเราเนี่ยนะคะรับเงินค่าสินค้ามาก่อน แล้วค่อยมาจัดการสั่งซื้อและจัดส่งให้กับลูกค้าอีกทีนึง ซึ่งในการขายแบบนี้นะคะ มันมักจะเป็นการขายที่นำเข้าสินค้ามาจากต่างประเทศ อย่างเช่นพวกเครื่องสำอางค่ะ น้ำหอมแบรนด์ดังต่างๆ และมันก็มีข้อดีอย่างเห็นได้ชัดเลยตรงที่ว่าคุณเนี่ยไม่จำเป็นต้องสต็อกสินค้าไว้ก่อน ไม่ต้องมานั่งดูค่ะว่าสินค้าของเราเนี่ยจะขายได้หรือเปล่า ซึ่งพ่อค้าแม่ค้ามือใหม่เนี่ยหลายคนเลือกใช้วิธีขายแบบ Pre order ค่ะ และมิโซเตะนะคะมองว่ามันเป็นช่องทางการขายที่ง่ายมากๆเลยนะคะ เพียงแค่เราเนี่ยโพสต์สินค้าขายใน Facebook หรือโซเชียลต่างๆของเราเอง เพื่อดูกระแสตอบรับจากลูกค้าก่อนค่ะ และถ้าหากมีการตอบรับที่ดีในสินค้านั้นๆ เราก็สามารถขยับขยายการขายแบบสต็อกสินค้าต่อไปได้อีกด้วยค่ะซึ่งที่พูดมานะคะ ฟังดูแล้วจะเป็นข้อดีทั้งหมดใช่ไหมคะ แต่เราลองมาวิเคราะห์ข้อเสียกันบ้างค่ะ 1 เลยก็คือเราปิดการขายได้ค่อนข้างยากมาก และ 2 ระยะเวลาการรอสินค้าที่มันมีมากกว่า 7 วันแน่นอน ซึ่งตรงนี้นะคะ ถ้าหากลูกค้าเขาสนใจสินค้านั้น แล้วคุณไม่สามารถจัดส่งได้ทันทีเนี่ย ซึ่งลูกค้าส่วนใหญ่เนี่ยมักจะไม่รอสินค้าและเลือกร้านที่มีสินค้าพร้อมส่งมากกว่า ดังนั้นนะคะสำหรับใครที่คิดจะขายแบบ Pre order เนี่ยมิโซเตะขอแนะนำเทคนิคเลยค่ะ บอกเลยว่าได้ผลค่อนข้างดีเลยทีเดียว เพื่อนๆเนี่ยนะคะจะต้องเลือกสินค้าที่มีความต่างที่ไม่มีที่ไหนขายทั่วไป หรือเป็นสินค้า unique เฉพาะกลุ่มจริงๆ เมื่อเลือกสินค้าได้ดีแล้วให้ใช้อีกหนึ่งเทคนิคบวกเข้าไปเลยค่ะ ก็คือลองตั้งราคาดูค่ะ ให้ถูกกว่าท้องตลาด ลูกค้าบางคนเนี่ยเขาเลือกของที่ราคา ดังนั้นเมื่อซื้อของถูกถึงแม้ว่าจะได้รับสินค้าช้าเขาก็ยอมค่ะ ยังไงเพื่อนๆลองทำกันดูนะคะ แล้วมาคอมเมนต์บอกกันว่ามันมียอดขายเพิ่มขึ้นขนาดไหนค่ะและการขายแบบไม่สต็อกสินค้านอกจาก Pre-order เนี่ยนะคะ แบบที่ 2 ก็คือ Dropshipping ค่ะ Dropshipping คืออะไร คือระบบการขายที่ค่อนข้างคล้ายกับลักษณะเป็นนายหน้าค่ะ แต่มันแตกต่างกันตรงที่ว่า ลูกค้าเนี่ยเขาจะคิดว่าเราเป็นเจ้าของสินค้าจริงๆ และเราสามารถตั้งราคาสินค้าเท่าไหร่ก็ได้นะคะ ซึ่งตรงนี้ถือว่าเราสามารถบวกกำไรไปได้เลย อย่างเช่น dropship เนี่ยตั้งราคาสินค้าอยู่ที่ 100 บาท คุณเองก็สามารถนำสินค้านั้นไปขายได้ในราคา 200 บาท หรือ 500 บาท ตามความพึงพอใจของคุณได้เลย ซึ่งมิสโอเตะขออธิบายอย่างนี้ค่ะว่า ระบบนี้นะคะ เมื่อเราตกลงซื้อขายกันแล้ว ฝั่งลูกค้าค่ะจะจ่ายชำระค่าสินค้าให้กับเรา และเราเนี่ยต้องไปชำระเงินค่าราคาสินค้าจริงๆ หรือเรียกว่าต้นทุนของสินค้าให้กับเจ้าของสินค้าหรือว่า dropship ค่ะ ซึ่งหลังจากนั้นเนี่ยนะคะ dropship เขาก็จะแพ็คสินค้าส่งให้กับลูกค้าในนามของคุณเอง ซึ่งข้อดีมันอยู่ตรงนี้ค่ะ เราแทบจะไม่ต้องทำอะไรเลย เป็นแค่ตัวกลางประสานงานระหว่างลูกค้ากับ dropship หรือเจ้าของสินค้านั่นเอง นอกจากนั้นนะคะ เรายังสามารถขายสินค้าได้หลากหลายมากๆ โดยที่ไม่จำเป็นต้องสต็อกสินค้าไว้เลยค่ะ เพียงแค่เราทำช็อปออนไลน์ของเราเนี่ยให้ดูยิ่งใหญ่ มีสินค้าที่มากมาย ลูกค้าก็จะเข้ามาหาเราเอง แต่อย่างไรก็ตามนะคะ เหรียญย่อมมี 2 ด้านเสมอ มีดีก็ต้องมีเสียบ้างใช่ไหมคะทุกคน ซึ่งการขายสินค้าแบบนี้ค่ะ ที่เรานำสินค้าคนอื่นมาขาย และส่งให้กับลูกค้าในนามของเราเองนะคะ เป็นความสะดวกสบายด้วยระบบที่มันเอื้ออำนวยก็จริงค่ะ แต่เราเนี่ยไม่สามารถควบคุมหรือตรวจสอบคุณภาพของสินค้าได้เลย และเราก็ไม่สามารถควบคุมระยะเวลาการจัดส่งได้เช่นกันค่ะ อย่างเช่นของที่ต้องจัดส่งให้กับลูกค้าในวันนี้ แต่ dropship ไม่มีความพร้อมหรือเกิดปัญหาขึ้นมา อาจทำให้การส่งเนี่ยต้องเลื่อนออกไปหลายวัน ดังนั้นนะคะเมื่อบริการจัดส่งล่าช้า สินค้าอาจมีปัญหาเมื่อถึงมือลูกค้าได้ ดังนั้นทุกปัญหาที่เกิดขึ้น คุณจะต้องเป็นคนรับผิดชอบทั้งหมด ซึ่งการขายแบบนี้พ่อค้าแม่ค้าต้องทำใจไว้เลยนะคะมิโซเตะเลยขอเสนอเป็นทางเลือกสุดท้ายเท่านั้น แต่ถ้าใครนี่อยากลองจริงๆมิโซเตะแนะนำให้คัดเลือกเฉพาะ dropship ที่ไว้ใจได้ ในเรื่องของระบบงานและก็ความเป็นมืออาชีพ เพราะว่าการที่เราเนี่ยได้เจอ dropship ที่ดีนะคะ มันหมายความว่าเราก็จะได้ partner ที่ดีด้วย ซึ่งระบบ dropship นี้มีทั้งในไทยและต่างประเทศเลยล่ะค่ะ แต่จะรู้ได้อย่างไรว่าดีหรือไม่ดี เพื่อนๆลองค้นหาผ่าน Google ก็ได้นะคะ ให้พิมพ์คำว่า dropshipping ไทย dropshipping เป็นภาษาอังกฤษนะคะ และตามด้วยคำว่าไทยค่ะ จากนั้นเนี่ยก็ลอง list รายชื่อ dropshipping ขึ้นมา แล้วเข้าไปค้นหารีวิว หรือหาข้อมูลสอบถามเพิ่มเติมเพื่อมาทดสอบกันค่ะ และมิโซเตะเชื่อนะคะว่ามีหลากหลายเจ้าที่เป็นมืออาชีพให้เลือกกันค่ะ เป็นไงคะสิ่งที่มิโซเตะนำมาแชร์ให้ฟังกันในวันนี้ เพื่อนๆที่ยังลังเลเกี่ยวกับการขายออนไลน์อยู่แล้วก็คงจะเห็นช่องทางเพิ่มมากขึ้นแล้วใช่ไหมล่ะคะ เพราะตอนนี้นะคะเราต่างอยู่ในยุคของการขายออนไลน์ ดังนั้นเพื่อนๆจะต้องขายให้ได้และขายให้เป็นนะคะ เพราะตัวระบบเนี่ยเอื้ออำนวยให้เราทุกคนสามารถขายได้ ไม่ว่าคุณจะเป็นใคร จะเป็นนักเรียน นักศึกษา แม่บ้านเลี้ยงลูกอยู่กับบ้าน หรือแม้กระทั่งพนักงานประจำเอง เพียงแค่คุณลองเริ่มสำรวจตัวเองก่อนเลยค่ะว่าคุณมีอะไรขายบ้าง เป็นสินค้าประเภทไหน และเราจะขายในรูปแบบไหนถึงจะเหมาะและลงตัวกับไลฟ์สไตล์ของตัวเราเอง ส่วนใครที่ประเมินตัวเองแล้วก็เริ่มลงมือขายได้เลยค่ะ ไม่ต้องกลัวนะคะว่าจะขายไม่ได้ กดติดตามมิโซเตะเอาไว้ค่ะ เรายังมีเทคนิคดีๆ ที่รอมาแชร์ให้เพื่อนๆกันอีกมากมายเลยล่ะค่ะ ถ้าชอบให้กดไลค์ ถ้าใช่ให้กดแชร์กันเยอะๆนะคะ ote.co เราเป็นระบบที่ทำให้การสั่งซื้อและนำเข้าสินค้าจากจีนเป็นเรื่องง่ายๆ แค่ปลายนิ้ว